ครับแอด ยิ้ม แล้วรวยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญช่วงค่ำๆของมื้อวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ครับมื้อนี้แอดยิ้มกะกลับบ้านค่ำจักหน่อยเนาะครับกะแม่สมพรครับกับพร้อมกับแม่ ทีมงานแหละครับเพิ่นเดินทางมาครับจากจังหวัดโคราชครับนำ หรือว่าครับมาขอโชคขอหมานหรือว่ามาสักการะกราบไหว้ปู่ ครับผม แล้วก็มีกับข้าวกับน้ำครับมาจากโคราชแล้วก็ แม่สมพรครับก็ได้มาแต่งผ้าเข่าวถวายปู่ครับผมแล้วแอดยิ้มไปทายถ้ำครับว่าแม่สมพรครับเพิ่นได้กับข้าวอันใดมาถวายปู่แน่เดี๋ยวแอดยิ้มไปติดตามพร้อมๆกับแอด ยิ้ม แล้วรวยครับ ครับแม่สมพรก็ได้เอาแม่ยืนจักบาทนะครับยืนแหละครับย่องๆจักหน่อย ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าอันนี้
ครับ
ลบปูมาก่อนปูกำลังแซ่บ
ครับผม ครับคุณแม่สมพรนะครับกับ คุณแม่เสียเบอร์แล้วก็กับคุณแม่คุณหมอครับเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ช่วงค่ำๆแลงๆบ้านกะไก่
ค่ะ
ครับผมส่วนจะเดินทางมาฮอดแต่จังหวัดโคราชอีกคันหนึ่งก็อยู่ทางขอนแก่น
มา บ่มาเต็มเที่ยงแล้วนะ
ครับขอนแก่นสารคามโอ้แม่มาแต่เที่ยงๆแล้วครับได้หยังมาฝาก
ออกจากโคราชเต็มเที่ยง ออกมา
ได้หยังมาฝากปู่แน่ล่ะแม่นี่
มีไก่
โอ้ไก่ย่างเขาโอ
แล้วก็ต้มปลา
้ ต้มปลา
แล้วก็เบียร์แล้วก็สามกษัตริย์
ครับผม
แล้วก็มีเขยลาวมาฝากน้ำน่ะ
โอ้ครับล่ะ
แม่อ้อยเอาเขยลาวมา
ครับ
แม่เซเวอร์สมพรเอามาหลายอย่าง
ครับผมโอ้สาธุสาธุครับเอานะ
แม่หอมก็ต้มแกงเห็ด
โอ้แกงเห็ดจากนครพนมตัวนี้เพิ่นเอามามื้อเช้านี่
เออ เออ
ครับ FC มาจากนครพนมครับเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นนำ
หวัดดี
ต้นผ้าป่ามาถวายปู่
ค่ะ
ครับผม
มาเช้าติ
ครับผม
อ๋อขออนุญาต
อันนี้คุณแม่สมพรนะครับเนาะ ครับผมโอ
คุณแม่สมพรตัวจริงเสียงจริงค่ะ
้ครับ ครับ มื้อนี้ครับ
ค่ะ
ได้แนวมาถวายปู่แล้วพร้อมกับคุณแม่เสียเบอร์พร้อม
เออ
ค่ะ
ครับผมจะมาอ่อนปู่
เอา ให้ปูตามสบายเดี๋ยวไปเปิด
ครับ ครับผม
สีเขียวมาอีกสักเป๊กก่อน <laughs> เออ
ครับ ครับผมสวัสดีสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับที่คุณแม่เพิ่น หาผ้าขาวผ้าน้ำแล้วครับ ครับ ปูครับจะใจอ่อนครับให้โชคให้มันให้โชคให้ลาภเพิ่นบ่ครับก็รอติดตามรอฟังรอชมไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ครับผมที่แม่สมพรเดินทางมามื้อนี้ก็มาตั้งแต่เช้าว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับช่วยจะมาฮอดเนาะครับเนาะก็ผู้หญิงครับอายุก็หลายแล้วครับรถก็ขับค่อยมาครับส่วนสิฮอดครับ รอบสองก็ได้นี่ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ครับเพราะว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ครับว่าปู่ สิ ให้ค่าน้ำมันคุณแม่สมพรบ่งวดนี้
ค่ะ
ครับก็รอติดตามเด้อครับเด้อ
ค่ะ
บางกี้นี่ครับปู่ให้ติป แบงค์ร้อยแต่ว่าพันให้ปู่บอกว่าให้ 1,000พอพาให้1,000ว่าซั่นว่าก็รอติดตามเบิ่งว่ามื้อนี้ครับ
ค่ะ
ปู่จะให้จังใด ครับรอติดตาม แต่หมู่มีหยังบ่
ค่ะค่ะติดตามเนาะค่ะรอติดตามคือกันล่ะค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับช่วงเช้าๆนี้นั่งแวกับเจแตงโมขึ้นหอหาปูแม่นบ่ครับขึ้นหอหาปูปูสั่งตัวเลขตัวใดก็ครับให้นั่งแวซื้อลอตเตอรี่ให้ ครับ
ก็ตัวเก่าตัวเดิมเราล่ะค่ะ90ค่ะ19
ก็
17เท่านี้ล่ะค่ะยิ้ม
โอ้90 19 17ครับแล้วก็970นี่แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี99 99 997บ่เฮ้ยจังได๋998นี่แอดยิมก็
ก็ปู่ค่ะปู่ก็ย้ำแต่หอปู่ตาเราค่ะ
เบิ่งบ่คักเนาะ โอ้หอปูตา
ค่ะ
หอปูชีพขาวบ่ย่ำบ่ครับ
ก็
บ่ย่ำ
ค่ะบ่ปานใดค่ะ
โอ้บ่ปานใด
ค่ะ
รอติดกระตามเบิ่งได้อครับเด้อ
ค่ะ
สานีสำหรับไอ้นางแวะกับตีแกงโม่ขึ้นไปมื้อเช้านี้พร้อมกับ
ค่ะ
FC นครพนมแต่ว่าบ่ได้ทำคลิปครับผมเพิ่นก็มาธุระส่วนตัวเพิ่นเนาะครับได้แต่ตัวเลขครับผมครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับ
ค่ะ
FC ท่านใด FC ท่านใดครับรอตัวเลขกับคุณแม่สมพรเพิ่นก็รอติดตามเด้อครับเด้อว่าจะได้ตัวเลขตัวใดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทั้งช่องคนละใดคนละแชร์ครับผมอันนี้บ้านเลขที่หอปู่ชีปะขาว
ค่ะ
998ครับผมก็อย่าลืมเด้อปู่บอกฟ้าหำ ว่างวดนี้จะได้ต้นมะขามใหญ่
ค่ะเอา
มาถวายปู่
ใหญ่
ครับใหญ่จน
มาแต่ปากทางพู้นล่ะบ่ค่ะ
โอ้ยใหญ่มาแต่ปากทาง
ค่ะ
ครับเอามาตั้งไว้ข้างล่างฮอด ขึ้นเทิงหอปู่ชีปะขาวว่าซั่นว่า
อืมค่ะ
ครับแต่ว่าเลขที่หอก็
ค่ะ
998ครับผมกับพิจารณาเบิ่งครับผมทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับ งวดที่แม่สมพรมารอบแรกครับผมปู่ก็บอกว่า กายบ้านพ่อไปเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า กายบ้านพ่อไปเฮ็ดหยัง
ค่ะ
ครับปู่บอกอยู่สองรอบเด้
ค่ะ
ครับไปฟังคลิปเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับกายไปหยังอาจจะเป็นบ้านเลขที่998แล้วก็บ่แน่ก็เป็นบ้านเลขที่หอแม่ครู่ก็ได้ครับ
แต่ก็อย่าลืมไอ้บ้านน้องหญิงค่ะ
บ้านน้องหญิง ครับเป็นหยังครับบ้านน้องหญิงครับ
เอากับบ้านเลขที่น้องหญิงนี่ค่ะ ลืมแล้วบ่ค่ะ
อ๋อ เป็นหยังครับว่าจังไดครับ
บ้านเลขที่น้องหญิงนี่19 ห้าเก้าเท่าใดนี่แหละเดี๋ยวจังค่อยไปฟังไหมเนาะค่ะ
ครับผม
จำบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเลยบ้านนี่ค่ะเลยบ้านแม่ครูเนาะค่ะ
โอ้เลยบ้านกระซิบมันแล้วครับที่แม่นยัง
ค่ะ
ครับเลยบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับผมอ่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับคลิปนี้นะครับเนาะคลิปนี้ครับ คลิปนี้ครับก็เป็นคลิปถ่ายกับข้าวที่แม่สมพรครับพร้อมกับทีมงานครับเพิ่น แต่งผ้าขาวให้น้ำพร้อมกับแม่ครู่เพิ่นแกงเห็ดที่ FC เพิ่นเอามาเมื่อเช้านี้ครับถวายปู่ ครับผมก็เป็นตาแซ่บครับเห็ดแดงเนาะครับเนาะคือเห็ดกอล่ะเพิ่นเอิ้นครับมื้อนี้เราก็มาลุ้นกันพร้อมกันว่าครับ คุณแม่เพิ่นมาแล้วคุณแม่สมพรเพิ่นมาแล้วครับปู่จะส่งค่าน้ำมันส่งค่ารถเพิ่นบ่ครับก็รอติดตามไปพร้อมกับแอดเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่ว่าแอดจะลงคลิปใดไปครับก็กดไลค์กดแชร์ครับคือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลให้สายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับมื้อนี้ก็จ่อมือไกลมือเข้ามาแล้วครับFC ท่านใดครับฟังคลิปนี้แล้วครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับจะมีคลิปถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับว่าแม่สมพรอ้อนปู่ ครับจะสำเร็จบ่มื้อนี้ปู่จะส่งค่าน้ำมันจักบาทเด้อครับเด้อ กดติดตามไว้ห้ามพลาดผมกดติดตาม พิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube ยิ้มแล้วรวยครับกดติดตามไว้ครับได้เทิงโชคได้เทิงหมานครับได้เทิงเฮ็ดบุญเนาะครับเนาะได้โชคลาภจากบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับปู่ได้สันแจงเฮ็ดแล้วต้มปลาคอใหญ่แล้วแล้วก็เครื่องดื่มแล้วครับปู่จะได้ใจดีให้โชคให้หมาน FC บ่ครับรอติดตามเด้อครับเด้อฟังคักๆพิจารณาดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับ ครับช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะครับเนาะฝนตกครับผมครับปู่ก็ยังย้ำตัวเก่าตัวเดิมนะครับเด้อย้ำตัวเก่าตัวเดิมครับย้ำตัวเก่าตัวเดิมก็คือ970คือเก่าหรือว่า790ครับมาเมื่อเช้านี้เนาะครับเนาะ790หรือว่า970ครับหรือว่า17 19ครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วฟ้าวไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับบ่ต้องรอโค้งสุดท้ายครับเฮาก็มาเปรียบเทียบใส่กันว่าแม่สมพรเขามาหาปู่ ครับเป็นรอบที่2ครับเป็นรอบที่2นะครับเริ่มมาจากโคราชครับปู่ยังสิย้ำตัวเก่าตัวเดิมบ่ครับกดติดตามไว้ครับ ฟังดีๆพิจารณาคักๆครับคันได้ฟังแล้วคันมักคำนำคุณแม่สมพร ครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อย่าเอาไปไว้หัวที่นอนนะครับเด้อมันจะลืมครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเนาะครับเนาะครับช่วงค่ำๆแลงๆมื้อนี้ครับก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดติดตามเข้ามาครับก็ขอให้โชคๆมั่นๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาครับโดยบันดาลในสายบุญของปู่ครับเฮ็ดอันใดก็จะให้เจริญรุ่งเรืองครับเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับให้บารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาพร้อมปู่คุ้มพกปู่บุญคุ้มนำคุ้มครองดูแลลูกหลานฮอดที่จุดหมายปลายทางโดยความปลอดภัยก็คือคุณแม่สมพรเพิ่นมานี่ครับเวลากลับครับก็น้อมคุ้มครองดูแล คุณแม่สามท่านนี้ครับให้ฮอดบ้านฮอดซองโดยความปลอดภัยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตครับหลังจากปู่สันอาหารแล้ว จากลูกหลานถวายให้แล้วเพราะว่าจะเป็นเครื่องดื่มแกงเห็ดต้มปลาคอใหญ่ย่างไก่แล้วครับปู่ตา สิให้โชคให้หมานลูกหลานตัวใดก็ติดตามไปพร้อมกับแอด ยิ้ม แล้วรวยเลยครับเด้อฝาก เอาไปไว้ครับฝากไว้ครับ ก็คือ970 1917อย่าลืมนะครับเด้อ970 1917 70จังซี่ก็อย่าลืมหรือว่าบ้านเลขที่570นะครับเนาะบ้านเลขที่570จังซี่ก็อย่าลืมครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ขอ FC สายบุญทุกทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็สุขๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิ้มกราบสวัสดี